ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพามาเที่ยวกันที่ตลาดปัฐวิกรณ์ค่ะ ตลาดนัดเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของเล่นของทุกอย่างของเบตเตอร์เลต มือสองที่ถูกที่สุดในกรุงเทพแล้วค่ะทุกคน ไปกันเลย มันก็คือแดดร้อนมากเลยทุกคนตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงสี่สิบนะคะ ซึ่งแดดนี่ก็คืออยู่ตรงหัวเลย สุดยอดมาก ก็คือร้อนไม่ไหวแล้ว คือจะบอกว่าตลาดที่เนี่ยมันเป็นตลาดที่แบบขายของมือสองที่แบบแต่ว่าตัวละสองบาทก็ยังมีอ่ะ แต่ว่านี้เราก็จะมาเลือก ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วเราก็ต้องใส่แมสนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นแบบ หลังคาปิดนิดนึงก็ต้องใส่แมส นี่เสื้อผ้ากองมันก็จะกองเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน เนี่ยเราก็ต้องมารื้อหาเอา มันก็จะเป็นแบบ อย่างอันนี้ก็เสื้อ อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ตัวละเท่าไหร่ ไม่แน่ใจอ๋อ อันนี้ตัวละยี่สิบกองนี้ตัวละยี่สิบทุกคน แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าเนี่ยเราก็ต้องมานั่งเลือกเอา ถ้าสมมุติแบบคนจะซื้อไปขายหรือว่าอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องมานั่งเลือก ก็ต้องมีเวลาอย่างน้อยก็ต้องทั้งวันเพื่อมานั่งเลือกของเข้าร้านนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะแบบสภาพเสื้อผ้ามันก็จะคละๆกันไปไม่ได้แบบสภาพดีทุกตัวเราก็ต้องมานั่งเลือกเอา เหนื่อยค่ะทุกคนใส่แมสแล้วมันแบบอากาศร้อนด้วยหายใจแบบ ยากเย็นมาก อ๋อพัดลม อะไรพัดลม <sighs> ไปแล้วพัดลม นี่นะทุกคนที่บอกว่า เสื้อผ้าตัวละ สองบาท ที่แต่วันนี้เสื้อผ้าตัวละสองบาท ถ้าเป็นเสื้อสูทเสื้อโค้ทอะไรพวกเนี้ยจะอยู่ที่ยี่สิบบาททั้งร้านนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะขึ้นกองนี้กันเพื่อไปหาเสื้อผ้า เนี่ยคือทั้งกองเนี้ยคือสองบาทหมดเลย
รายเดือนรายเดือนเสาร์อาทิตย์ฝากของรายวันถ้าเราฝากได้รายเดือน ให้ลูกค้าเข้ามาทำการต่อล็อกเพื่อรักษาสิทธิในการเข้าล็อกของท่านนะคะหากไม่เข้ามาทำการต่อล็อกถือว่าท่านสละสิทธิในการเข้าล็อกของท่านนะคะ แจ้งลูกค้ารายวันนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อตั๋วให้เข้ามาซื้อตั๋วด่วนเลยค่ะแจ้งลูกค้ารายวันท่านใดที่ยังไม่เข้ามาซื้อตั๋วให้เข้ามาซื้อตั๋วด่วนนะคะหากบอกว่า
ไปมาอีกโซนนึงข้างในมันก็จะไม่ใช่สองบาทแล้วมันก็จะเป็นแบบแบบที่มันคัดเกรดมาแล้วมันก็จะเป็นแบบยี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรแบบนี้พวกนี้มันคัดเกรดมาหมดแล้ว ร้านอีกโซนหนึ่ง เนี่ยพวกในราวตรงเนี้ยคือคัดเกรดจากคัดเกรดจากกองที่เราไปเลือกกันเมื่อกี้เนี่ย ก็จะห้าสิบบาทสามสิบบาทสามตัวร้อยสี่สิบบาทอะไรแบบเนี้ย
สายสีน่ารักเนาะ
เออสาย สามสิบเก้าบาท เป๋าดีๆทั้งนั้นเลยอันนี้ใบละหกสิบ ใบละหกสิบสองใบร้อย
ไม่มีจ้ะ สองสีอันเนี้ยที่มีสองร้อยเนี่ย
ตอนนี้เราก็อยู่อีกโซนหนึ่งที่ไม่ได้มีแค่ขายเสื้อผ้ามือสองอย่างเดียวมันจะมีของเบ็ดเตล็ดอย่างอื่นด้วย เช่น เห็นคนเดิน นี่ ก็จะมีพวกเป็นชั้นวางแก้วขายแก้วขาย ของเบ็ดเตล็ดโต๊ะวางหนังสือ โต๊ะใส่หนังสืออะไรแบบนี้ อันนี้คืออะไรนี่ This is what it is ไม่รู้นะคะเราก็จะวางไว้ที่เดิม นี่มันก็จะขายของเบ็ดเตล็ดต่างๆนานาร่มยังมีเลยทุกคนร่ม เฮ้ยร่มสีแดง ร่มสีแดง เป็นไม้กายสิทธิ์ได้ ดูเบียร์แทกิจไงไม้กายสิทธิ์ร่มสีแดง นี่มันก็จะมีขายพวกเป็นถ้วยชาม เป็นถ้วยชามรีโมงรีโมทอะไรพวกนี้ก็มีขายนะทุกคน รีโมทอันนี้เป็นของแบบมือหนึ่งพวกรีโมททีวีรีโมทแอร์ แล้วก็มีถ่าน ถ่านต่างๆนานาที่ไว้ใส่รีโมท
ก็จบแล้วสำหรับการพาทัวร์ตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ ถ้าสมมุติใครสนใจก็ลองแวะมาได้นะคะทุกคน
บุยบุย
ก็จบกันไปแล้วค่ะทุกคนกับการพาทัวร์ตลาดปัฐวิกรณ์ ถ้าใครสนใจก็สามารถมาได้นะคะ